ผอมแบบเกิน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 ไปอ่ะ มีไหม ไม่ให้ถามหรอกนะ มีไหมมีไหมมีไหมมันต้องมีบ้างแหละ พี่โมเนี่ยผมเข้าใจว่าอาจจะดูแบบผมแตกต่างกับพี่ไปนิดนึงก็เลยไม่เป็นไรมีไหม เออทำไมมันดูน่าเกลียดหรอ ผอมไปอิจฉาใช่ไหมล่ะ เล็กกว่าเดิมอีกเหรอ มันดูไม่แมน มันดูไม่แข็งแรง ฮะ อะไรนะครับ กล้ามปู กล้ามโตที่โตตรงไหนเนี่ย คืองี้อ่ะมาเล่าให้ฟัง ขาเนี่ย ผมฟันธงได้เลยว่า มันจะอย่างนี้แหละ เพราะว่า เอ่อเราไม่ได้เล่นขาเลยฟิตเนสผมไม่ผมผมไม่เล่นขาเลย คือไม่อยากให้มันใหญ่กว่านี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่า นี้ก็ดีแล้วอะ เออมีแต่คนอิจฉาเรา อยากให้เราใส่ชุดว่ายน้ำนะ สาวๆข้างหลังต้องอายว่าขาเธอกับขาฉันใครสวยกว่ากัน ขาเราเริ่มเบี่ยงเบนเอามาล่ะวัดกันไหมครับใครคิดว่าขาสวยมา ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงผิวนะ หมายถึงคือส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าเราเป็นคนชอบญี่ปุ่นมาแต่เด็กแล้วญี่ปุ่นเนี่ยส่วนมากถ้าพูดตรงเลยญี่ปุ่นจะเป็นประเทศที่ศิลปินนักร้องจะรูปร่างไม่ค่อยสมประกอบเท่าไหร่ ใช่ปะ จะเป็นแบบหัวโตหน่อยเพราะผมจะฟูๆแล้วก็ตัวรีบๆใช่ไหมเป็นถั่วงอกอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละนั่นคือนั่นคือ feel ที่เราชอบ ศิลปทำไมอ่ะพี่ตูนเพราะว่า